สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ pWutGamer วันนี้จะมาโชว์วิธีเก็บ Skippy นะครับ Skippy จะเป็น Smart Pistol นะครับที่อยู่ในเกม Cyberpunk 2077 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันซิว่าจะอยู่ตรงไหนของ map แล้วก็ต้องทำยังไงกันบ้าง โอเคนะครับ ก่อนแรกเลยให้เพื่อนๆ warp มาตรง College Street ตรงนี้นะครับ quest ก็จะอยู่ข้างล่างนี่เองที่เป็นเครื่องหมายตกใจนะครับ ให้เดินลงมาข้างล่างนะครับ พอมาถึงจุดนี้แล้วก็จะเห็นกล่องกระดาษที่มันพับ อยู่ตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆปีนขึ้นไปได้นะครับ กระโดดข้ามรั้วไป แล้วก็จะเห็นศพคนนะครับ อยู่ด้านซ้ายมือนี่ตรงนี้ ในกล่องข้างๆก็จะมีปืน Skippy นี่เอง
New fingerprints detected.
The fuck?
Increasing volume by 33%. New fingerprints detected.
What the hell are you?
User inquiry.
ก็จะเห็นได้ว่าอาวุธนี้มันสามารถพูดกับเราได้นะครับ
Technical specifications.
ก็จะคอมเมนต์ ต่างๆนะครับ
HJKE11 smart gun with built-in AI.
ตลอดระยะเวลาที่เราใช้อาวุธอันนี้นะครับ
Experimental model. Name: Skippy. Primary feature,
Skippy นี่จะมี 2 โหมดด้วยกันนะ
automated targeting.
ครับโหมดแรก
In case of critical threat to user,
จะเป็น Puppy Loving Pacifist
autonomous shooting capabilities.
แล้วก็โหมดที่ 2 ก็จะ ชื่อ Stone Cold Killer
Please choose one of two operating modes.
โหมด แรกไอ้
First mode,
Puppy Loving Pacifist นี่จะทำให้
puppy-loving pacifist. I will aim at the enemy's lower extremities.
Skippy นี่ยิงศัตรูตรงขานะครับ
Second mode, Stone Cold Killer.
ส่วนโหมดที่ 2 Stone Cold Killer นี่ก็
I will aim exclusively at the head.
จะ ทำให้ Skippy นี่เล็งหัวศัตรูแทนนะครับ หลังจากที่ Skippy ได้อธิบายให้เราเสร็จเรียบร้อย
Stone Cold Killer.
แล้วนะครับ
My kind of gun.
มันก็จะให้เราเลือกโหมด 2 โหมดที่อธิบายไปนะครับ
Adjusting settings. Bum bum be da ba ba be da ba.
ผู้เล่นส่วนใหญ่ก็ คงจะ เลือก Stone Cold Killer กันนะครับ
Ugh.
เอาไว้เล็ง หัวศัตรู
Selected mode, Stone Cold Killer.
แต่ว่าตรงนี้สำคัญมากนะครับ
Happy slaughtering.
เพราะว่าหลังจาก เราฆ่าศัตรูได้ 50 ครั้งนะครับ มันก็จะเปลี่ยนไปอีกโหมดหนึ่งถาวรเลย เพราะฉะนั้นอันนี้ recommend เลยนะครับ นี่สำคัญมาก ๆ ให้เพื่อนๆ เลือก Puppy Loving Pacifist ก่อนนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นโหมดที่มันยิงขาศัตรูนะครับ พอหลังจากเราฆ่าศัตรูได้ 50 ครั้งนะครับ มันก็จะเปลี่ยนไปเป็นอีกโหมดหนึ่งนะครับ ซึ่งชื่อว่า Stone Cold Killer Mode นั่นเองนะครับ ก็จะทำให้เรายิงหัวศัตรูนี่ได้ถาวรเลยนะครับ มันก็จะไม่เปลี่ยนกลับไปเป็นอีกโหมดหนึ่ง เพื่อนๆอาจจะสังเกตเห็นนะครับ ตอนต้นวิดีโอนี้ผมเลือกโหมดยิงหัวไปนะครับนั่นก็เป็น option ที่เลือกผิดนะครับ อย่าทำตามผมนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายที่จะบอกนะครับ อันนี้ก็จะสำคัญเหมือนกันนะครับ หลังจากที่เราฆ่าศัตรูได้ 50 ครั้ง Skippy ก็จะคุยกับเรานะครับ มันก็จะมี Dialog Option ขึ้นมา
New magazine detected.
มันก็จะพูดประมาณว่า ฆ่าคนนี้มันไม่ดีอะไร
Message to user.
ประมาณนี้นะครับ
Thanks, Chill.
มันก็จะมี option 2 option option แรกจะ เขียนว่า killing is wrong และ option ที่ 2 ก็จะเขียนว่า I don't know ให้เพื่อนๆเลือก I don't know นะครับ นี่สำคัญมากเลย ถ้าเลือก killing is wrong มันก็จะอยู่โหมดที่ยิงขานะครับ จะไม่เปลี่ยนไปเป็นโหมดยิงหัว ถ้าเราเลือก I don't know มันก็จะเปลี่ยนไปเป็นโหมดยิงหัวถาวรเลย ถ้าไม่ชัวร์ยังไงก็ผมว่า save เอาไว้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำ quest อันนี้นะ จะได้ไม่ทำผิดพลาดเหมือนผมนะครับ ไออาวุธ Smart Pistol Skippy อันนี้นี่สามารถหยิบได้ตอนต้นเกมเลยนะครับ quest นี่มา available ตอนต้นเกมเลย นี่ผมเล่นไป 30 กว่าชั่วโมงแล้วเพิ่งจะมาสังเกตเห็นนะครับ ปกติไม่ได้ทำ quest เครื่องหมายตกใจตามแบบเพิ่งจะมาเริ่มทำก็มาเจอ quest นี้นะครับ
Message to user.
หลังจากที่เราได้ใช้ Skippy ได้ไปสักพักใหญ่นะครับ ก็จะมี side quest มาให้ทำนะครับ side quest นี่ไม่ recommend ให้ทำนะครับ เพราะว่ามันจะไปให้เราคุยกับคนขายอาวุธนะครับ แล้วมันจะให้เราขาย Skippy ทิ้งเพื่อที่จะได้เงิน 7,000 มานะครับได้แค่นั้นเองเงิน 7,000 ผมว่าไม่คุ้มกับการเสียอาวุธอันนี้ไปนะ ก็ถ้าเพื่อนๆเห็นมันมี side quest ของ Skippy ขึ้นมาก็ไม่ต้องไปทำนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดไม่ชอบปืนนี้หรือว่าอยากได้เงิน 7,000 ก็สามารถไปทำ quest แล้วก็ขายได้นะครับ ก็แล้วแต่ผู้เล่นเลย โอเคนะครับเพื่อนๆ คลิปก็จบแค่นี้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ Have fun everybody bye bye จุ๊บจุ๊บ.